ถูมือเด้อ
I think it's good
Yeah.
to here and here. I think it's for
ซึกนี่กึก ลิก
because it's so
ขอบคุณลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่มอบให้กับลูก ลูกได้รับเรียบร้อยทุกบาททุก
lottery. <laughs> Hey, du hast doch schon.
สตางค์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
Yeah, you win in lottery. Me.
พ่อใหญ่ว่าเธอวินแล้วเธอถึงลอตเตอรี่แล้วคือฉันนะจ๊ะโอ้
You don't know what you have.
my golden lottery
<laughs> You don't know what you have.
ไอ้มัน
I am the lottery winning
Für wem?
for Villa.
Oh, ja?
Aha.
Okay, danke. Danke Gott.
Ja, genau. Danke, Bruder.
Danke Buddha.
Danke Gott.
Danke Gott.
Danke.
Danke, danke Gott. ขอบคุณ คุณพระคุณเจ้า นี่เราจะขึ้นไปดูอะไรคะ เรายังไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่เดินไปนี่จะไปไหน โอเคเดียนะคะพี่น้องคะโอ้ยได้เหงื่อคือกันเด้อค่ะอ๋อเพราะนี้อันนี้คิดว่าอยู่แคมป์น้ำกันนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าเราปั่นจักรยานมาโอ้ยเริ่มจะเมื่อยแล้วพี่น้องคะขึ้นมาดูอะไรนี่ ชมนกชมไม้ Nur für Natur Nur für Natur Schau เฮ้ย
Aber auch.
Schau
Ja,
for Vogel for Natur
das ist was die Natur.
for view เฮ้ยเฮ้ย
Ja, tu nicht so, als ob das so anstrengend wäre.
เมื่อยเราพี่น้องคะ
Das heißt, eine alte Frau auf.
ฮะ
Na, was bist du?
What
Oma.
คุณย่าคุณยาย
Kunja! Like a Kunja!
เหงื่อก็เริ่มออกแล้วฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเย็น อากาศแบบนี้ถ้าลัดออกจากทางไปใส่เท้าลัดเลาะเปาะแปะไปใส่เท้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย Kann nicht nicht gut zu gehen nicht gehen.
Hm? Können bis davor gehen. Geht schon bis davor. Bis davor könntest du gehen.
Not go.
I think I go.
No.
Hier.
If you go not
Huh? Ja,
พูนค่ะ อีตาเวนอยู่กลางพูนละค่ะพี่น้องค่ะ
lass mich sehen.
Wie viel Uhr?
Ich weiß es nicht.
ตอนนี้เวลา
15 Uhr.
บ่าย 2 โมง 50 กว่านาทีพี่น้องค่ะ พูนแดดบ่ออก บ่าย 2 โมงกว่า เอาตีข้าวๆเกือบ3 โมงซะค่ะ โอ้ย ย่างขึ้นมา ชมวิวทิวทัศน์วันนี้แดดไม่ออกเนาะค่ะ ขี่ฟ้าบังแดด พูนค่ะ เฮ้ยพ่อใหญ่มากพาข่อยย่าง <laughs> ขึ้นมา
Jetzt nur nicht so jammern hier. Das schmiert dich hier. Ist meine Tirak fertig? Hat sie genügend?
Hot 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 hot.
Wie heißt es auf Türkisch, auf Asiatisch? Tirak? Hot, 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 Asiatisch?
ฮ้อนพี่น้องคะ ก็ฮ้อน
Pinonka.
ร้อนร้อนร้อน This moment ไว้ <laughs> วิไลเหงื่อแตกค่ะพี่น้องคะ <laughs> ร้อนร้อนร้อนตอนออกจากรถมากก็โอเคอยู่ดอกค่ะเอ้ยสบายค่ะไม่เป็นไรค่ะ
Drei Abschnitte.
พอละค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะขึ้นมาเนินเขาเพื่อมาชมวิวทิวทัศน์ค่ะ ที่เมือง กาเอธาค่ะพี่น้อง มองไปข้างล่างสวยงามค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็น่ากลัววิไลยืนโทรศัพท์ออกมาจากมองเขตเขากันมาก มัน แล้วมาจะลอดออกจากหัวพี่น้องค่ะวิไลศูนย์อยู่นี่ สุลึก <laughs> นี่แหละค่ะสไตล์พ่อใหญ่แม็กค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อลั่นลั่นเนี่ยนะบางเทื่อลั่นฮะบอกอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งเนี่ยพี่น้องค่ะนั่นแหละถึงกลายความลั่นของพ่อใหญ่เป็นจังซี่ละค่ะ อุปกรณ์การสร้าง
Bis jetzt.
ของพ่อใหญ่แม็ก <laughs> อาตุงนะนี่แม่
Hm? Was?
เราสิทายอันนั้นพี่น้องค่ะเดี๋ยววิไลเสียให้เบิ่ง นั่นค่ะ เรากำลังสิทายเรือนะคะเรือกำลังจะเข้ามุมของหน้าผาเนาะค่ะเนาะ คุณค่ะ
Oh, da kommt ein Schiff. Gott, es wird doch nicht gegen die Wand fahren. Dann macht's gleich Peng. Hoffentlich passiert nichts. I'm scared.
เพิ่
Ich habe Angst.
นว่าเรือสิส้นกำแพง พ่อใหญ่มากเอ้ย
Oh oh. Stopp, stopp! Nicht weiter! Halt! Halt! Die Wand kommt!
กำแพงเด้อนั่นว่าซั่นอ๋อ
Hallo! Hallo! Dangerous! No, no! Do not! Nein, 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 nein! Oh, now ist passiert. Ship ist kaputt.
พ่อใหญ่มากเอ้ย
Oh, what can we do? Nothing.
Go weg. The one essen ship.
Wand, Essen, Schiff, genau.
ไกลหอดทางลงไปเท่า <laughs> เพิ่งจะหอดเบอร์8นะคะพี่น้องคะ เฮ้ย มาเดิน เดินออกกำลังขาค่ะ เฮ้ย อัน เรื่องเมื่อยว่าเท่าไรหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเดินก็ฮ้อน ถอดเสื้อถอดนั่นพอฮ้อนแล้วพอเดินต่อพอหยุดก็หนาว ก็เย็นโววิน
Da sind wir.
โอเค ไปต่อ
Da sind wir. Warum bist du immer so grantig? Ha? Du musst das Leben fließen lassen.
เจ้าเป็นยังคือ เออ
Du musst
เมื่อย
in 10 Jahren
อีก 10 ปี
sitzen wir,
อีก 10 ปีข้างหน้าว่าซั่นน่ะป่ะ
in 10 Jahren
อ่าฮะ
sitzen wir zu Hause.
อ่าฮะ
Ich kann keinen Schritt mehr laufen.
อ่าฮะ
Und Willi sagt, kannst du dich noch erinnern an die schöne Wanderung in Gaeta, wo wir über 150 Höhenmeter gegangen sind
อ่าฮะ
und auf den Leuchtturm, zum Leuchtturm gegangen bin
อ่าฮะ
und wo ich
พ่อใหญ่ว่า
fast zu Tode gestürzt wäre.
อ่าฮะ พ่อใหญ่ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ว่าเธอยังเด็กน้อยอยู่ยังย่างไปเปียงว่าซั่นว่าอีก10 ปีข้างหน้าฉันก็บ่ได้พาเธอย่างแล้วฉันก็ต้องฉันออกบ้านบ่ได้ฉันก็นั่งอยู่แต่เฮียน เธอก็สิได้โซ่ฉันว่านี่ห้ามไปย่างหมองนี่ความสูงเท่านั้นเท่านี้สิได้นั่งคุยกันสิได้
Willi?
<laughs> เว้าความหลังกันว่าซั่นว่า
Willi, es gibt keinen Grund zum Jammern und zum Stöhnen.
ฮ้อนค่ะพี่น้องค่ะ
Oh, ich bin so fertig. Oh.
<laughs> ฮ้อน
Oh. Schau mal, wie hoch wir sind. You can look how high we are. How much better we are. Go.
เหงื่อข่อยแตก
Very high.
ผ้าพันคอข่อยจนมาเปียก เปียกมันยอดเอาโลด เพราะมันก็หนาวเนาะตอนออกจากรถมาตอนย่างออกจากรถมามันก็อากาศเย็นวูวูอยู่ ย่างไปย่างมาเหี่ยวข่อยแตก Can put in Rucksack.
Was?
I can't.
Was willst du?
So when we walk
Huh? What you do?
in Rucksack.
Direkt, it's cold.
Nicht kalt. <laughs> So hot.
Ab. Wenn nur 79 Meter hoch sein, das kann doch nicht sein.
ฮะ
927 Meter, is not possible.
เออ ฮ้อน
Hm?
เนี่ยข่อยออกพี่น้องคะพุ่นน่ะ
Ein Höhenmesser.
อากาศบ่มีแดดเด่น แต่เฮายางมาเนาะยางขึ้นมายางขึ้นเขาวีหก
Ja, ich weiß noch nicht.
โอ้โหยังกำลังเบิ่งความสูงพี่น้อง
Der Höhenmesser sagt 79, glaube ich.
ค่ะ เฮ้ย คือย่างขึ้นมาตรงโบสถ์ตรงนั้นเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็ย่างชมชมชมขึ้นมาเรื่อยๆมัน ก็มีทางมีย่างขึ้นไป
Mit Steig. Wanderung. Ah,
ภาษาดอยเขาว่า wandern ล่ะค่ะแต่ว่าก็คือย่างล่ะค่ะคือย่าง เล่นย่างชม
ja, das ist schon eher.
ฮะ
146 Meter.
สูง146ความสูง146อีหยังก็เขาเอิ้นมิเตอร์ติ146มิเตอร์กว่าสูงกว่าน้ำทะเลเนอะ
Wie hoch ist der da?
ฮะ
Das Hemd, wie hoch ist das da?
What ไม่
Das, ja. Der Hochhaus.
Before ich weiß nicht เราถามว่าyou can look here have or not
Hm?
here
Hm. Ach so.
ฮะ
Nein, nein, das ist kein Hoch.
No have skywalk in here
Nein, nein, steht nicht dort hoch. Aber ich kann schauen, Gerard.
ฮะ
Hm?
เสื้อที่ใส่นี่เราซื้อกันอยู่สกายวอล์กเนาะค่ะอยู่กรุงเทพเสื้อสกายวอล์ก here
Da steht nichts hier.
ฮาเป็นนิกอันเสื้อสกายวอล์กอยู่กรุงเทพล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นถามว่าความสูงสกายวอล์กอยู่กรุงเทพเท่าใดวิไลก็จำบ่ได้แล้ว
314 Meter.
300สกายวอล์กเนาะสกายวอล์กทาวเวอร์300
314 Meter.
มหานครมหานคร 314ความสูง314เนาะค่ะเนาะ
Mahanakhon. Und wir sind 146.
ความสูง
Doppelt. Das ist ja doppelt so hoch.
อ่า
Aha. <laughs> Gott, da gibt es jetzt keinen Aufzug.
How here
146.
หุ่นเหล็ก
146 Meter. I can show you. I show you already. Das da.
เออ Bangkok หก more than here
Top, double.
double
<laughs> Doppelt so hoch, Mann.
เอาค่ะพี่น้องย่างต่อไปไม่เลยปวดชิงช่อง เราบอกให้เหี่ยวรอนี่เวลายานคนยางมาเห็น <laughs> ยังมีคนยางป้าปาอยู่ด้วยค่ะพี่น้องว่า
Von ja? Von ja?
คนพี่น้องคะเป็นอุโมงค์ลอดไปเนาะค่ะอุโมงค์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 ลอดไปจังซั่นนะคะพี่น้องคะ สุวิลังวิลังใส่
Ich weiß nicht, muss schauen, Gerard.
อือฮึ
Muss lesen.
เป็นอุโมงค์ลอดลอดไปลอดไปลอดไป You want look
Huh? What? I won't go now. I can go.
No
Why not?
Nicht gut, ja.
Huh? Ich komm dann hier wieder zurück.
Hm?
Huh?
อุ้ยเป็นยังไง
Interessant, das wiederholt sich ja immer wieder.
ฮะ
Also bestimmt hier mal,
นี่ใช่ไหมพี่น้องคะมันเป็นอุโมงค์อุโมงค์
da ist ein Brunnen, aber ich denke, das ist eher Sammlungsplatz oder haben sie hier Gefäße aufgestellt?
เป็นอุโมงค์ แต่ละช่องแต่ละช่องย่างไป ไปแล้วไปนี่ จะพาข่อยไปยัง เออโอ้ เออมันเป็นคือการเมิดค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นอุโมงค์ลอดไปลอดไป same same วะ
Ja.
for long time ago ยะ
Ja.
อ๋อ นี่แหละค่ะพอลอดอุโมงค์ What is that? What is that?
Ich weiß nicht, ich denke, dass da vielleicht ihre Big Kanonen oder was?
ฮะ อือฮึ
Big, große Kanonen.
อือฮึแล้วก็ What is that? นี่ก็เป็นอุโมงค์เข้าไปนะคะ Is that inside here?
Ich weiß nicht was. Da kann man reingehen und das geht noch runter.
พุ่น
Du kannst da auch noch runtergehen, glaube
ลอดไป เอา <laughs> ไปยังมาก
ich. In the next Tunnel.
ตัวเนียว
Tunnel.
ถ้ามัน อุโมงค์ยาววิไลกับ
Was man in Italien alles erleben
ว่าผ้ายางหรอกค่ะพี่น้องคะมันเป็นอุโมงค์สั้นๆเป็น
kann. Das ist leider ein Baum.
สั้นเป็นสั้นเป็นสั้นไปเนาะค่ะลอดไป ลอดไปลอด ไป
Ein Baum, der uns hier ein bisschen behindert.
เป็นสมัยตะกี้
Aber was heißt behindert?
โอ้ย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 
Not behindert. Here, go back, I want to see you come out.
ฮะ โอ้เดี๋ยวพี่น้องยังไม่ทันจบ
Here, I want come you out, go back.
The next you can go the next before again. Oh, this is a blue man come.
Na gut, dann gehen wir zum nächsten. Aber du wartest jetzt.
สองอันแล้ว มันจะมีช่องน้อยๆลอดไปลอดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่องน้อยๆเพื่อจะรอดเข้าไปตรงนั้นค่ะ ไปแล้ว ปุ่นมันก็ไปทะลุพุ่นดีค่ะไม่ยังมากไปแล้วพุ่น <laughs> เฮ้ย โอเค อีเกน ยะ อีเกน อือ จะกับผ้าคอยมาเบิ่งหยังเนาะพี่น้องปองไป พยามากก็ได้ บุกป่าผ้าดง อุ้ยเฮ็ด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 ชว่ามัน ฮัลโหล
Hallo?
อ่า <laughs> พูดละค่ะพี่น้องคะ พุ่นไปอีกพุ่น อุโมงค์ลอดไปอีกเป็นแบบเดียวกันค่ะคือกันเหมือนพ่อมาถึงมันก็สิเมียนวงเวียน วงเวียนรอบนั่นสิค่ะพี่น้องคะ
Ich denke, du kannst
ไป
von da runtergehen zu den anderen Befestigungen.
Vielleicht lange Zeit vorher, ja.
Natürlich.
Okay, wir gehen in Straße.
Ja.
ก็เป็นสมัยเก่าสมัยก่อนเนาะค่ะ นี่ โอ้ย ยางมาตรงกวางตังไกลอีกแล้ว พี่น้องคะนั่น แม่นอีหยังอีกกับเท้าวันนี้เท้า อึบ อึบอึบ เออ
Aber da schauen wir noch.
เออ นี่คืออะไรคะ What is that?
Ein Mausoleum, Grab.
ฮะ
Ein Grab.
คุณเป็นอีหยังบุตรเฒ่า Wie lang?
Wie hoch?
The old one เนี่ย The old one ฝรั่งอยู่ไสเหรอ พุ่นเรากำลังไปอ่านประวัติ พี่น้องคะ เป็นอีหยังนอ เป็นอะไรคะ ฝรั่งฝรั่งย่างสวนไปสวนมาเขาใส่เสื้อกันหนาวบางคนใส่หอดหมวก วิไลใส่เสื้ออันนี้บางๆก็เสื้อแขนสั้น โอ้
Das ist die Tomba des Lucio Munazio Planco.
What is mat? What is that?
Was immer das heißt.
อันนี้
Das Faro.
อ่าฮะ Und
Ein Leuchtturm.
wie lang dies? นี่พี่น้องคะ
Il Mausoleo
เป็นอีหยังบุ
1839.
Wie lang Jahre?
Nur mal schauen, wann der gelebt hat, dieser Maurizio.
นี่ค่ะ สมัยเก่าสมัยก่อนที่เป็นจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เป็น
Schau mal, wie lange der gelebt hat.
Für Army สลังเนี่ย <laughs> วิไลบ่ฮู้เนาะพี่ น้องจ้า
Ja, was schau ich denn?
เดี๋ยว
Lucio. Das ist ein Römer gewesen.
เป็นอีหยังบุ พี่น้องคะวิไลให้พ่อใหญ่ <laughs> เอาให้พ่อใหญ่เบิ่งค่ะ เพราะอันที่อันนี้มันแปลว่าอีหยังภาษาไทยแปลว่าอีหยังว่าซั่นอันบัดเบิ่งออกมาแล้วพี่น้องคะมันเป็นฮวงซุยหรือภาษาบ้านเฮาเอิ้นสุสานล่ะค่ะพ่อใหญ่บอกว่าพ่อชายเขาตายอยู่ในหันค่ะ He what warum nur one person in tot and put die Leute machen für like a Friedhof, ja. อ๋อ
Ah, 20.
ฮะ
Correct.
ฮะ
It's 20 at 40 after Christus, im Jahr 20.
อือฮึ
Before the Vesuv Peng macht,
Vorher Jesu
war das schon gestanden, ja.
Vorher Jesu ป่ะ
Ja, der Römer. Der Roman.
For เป็นอันสุสานเบิ่งไปแล้วเบิ่งไปมาพี่น้องกะบอกพ่อใหญ่ว่าอันภาษาอิตาลีที่เขาเขียนไว้นั่นอันเจ้าเขาไปเบิ่งใน Google ในข่อยเนี่ยภาษาไทยมันเป็นเขียนว่าจั่งใดฮวงซุยว่าซั่น <laughs> พี่น้องกะไอ้วิไลหัวเราะเถอะอันวิไลบ่ได้หัวเราะสถานที่เด้อค่ะวิไลหัวเราะว่าวิไลบ่ได้หัวเราะสถานที่เด้อค่ะพี่น้องกะวิไลหัวเราะการ ความโกะของวิไลกับพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ หลายปีดีดักคือว่าล่ะค่ะเนาะสมัยอีหยังเกาะพ่อใหญ่สมัยก่อนโรมันพ่อใหญ่ว่าประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นก็คือเห็นไฟมิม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 อยู่หันบ่ค่ะนั่น มันกระทบแสงแดดหน่อยนึงค่ะเนาะค่ะเนาะนั่น มันเป็นไฟแล้วมีกระทบแสงแดดขึ้นด้วย แล้วก็เป็นไฟด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสุสานค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดสุสานผู้ชายผู้นั้นที่เป็นผู้ใดหรือเป็นจังใดวิไลก็บ่ฮู้วิไลรู้แต่ว่าเป็นสุสานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นภาษาบ้านเฮาอ่านไปแล้วอ่านไปมามันคือสุสานค่ะ ในการสอบถามพ่อใหญ่ได้เรื่องได้ราวแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องคะนั่นก็คือเป็นสุสานเนาะคะสุสานสมัยโรมันสมัยตะกี้เนาะคะพี่น้องคะแล้ววิไลก็ถามพ่อใหญ่ว่าความนานความเก่าโบราณประมาณเท่าใดเนาะค่ะพี่น้องคะพ่อใหญ่ก็บอกว่า 2000 นะ mehr der 2000
2000 Jahre.
อ๋อ2,000กว่าปีค่ะ 2,000 กว่าปีความเก่าแก่ซ้ำกับคริสตศักราชเลยก็เกือบซ้ำกับคริสตศักราชเลยค่ะพี่น้องคะความเก่าแก่ของ สุสานอันนี้เนาะค่ะหนึ่งคนหนึ่งผู้ชายอยู่ในตรงนี้แล้วเขาก็ <laughs> สอบถามกัน อันค่ะเขียนมาว่าฮวงซุยฮวงซุยวิไลก็ตกใจว่าให้อีเป็นหยังมันก็เป็นจังซี่ว่าคล้ายๆ Friedhof ภาษาดอยก็ว่า Friedhof นะคะพี่น้องคะภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นสุสานล่ะค่ะที่ฝังศพนะคะเนาะพี่น้องคะเอาค่ะพี่น้องคะวิไลสิแลนรอบให้เบิ่งนะคะ ถัดจากสุสานมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ถัดจากสุสานนู่น ก็จะเป็นจุดชมวิว เออนั่นล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หมู่บ้านวิไลซื้อกุ้งอยู่หันละค่ะตรงหันวิไลกับพ่อใหญ่มาอันเอาน้ำเนาะค่ะพอมาจากเมือง นาโปลีเนาะค่ะ มาฮอดพี่ที่แรกว่าสิพากันไปพักอยู่สปาลองกาเนาะค่ะสเปลองกาที่แรกว่าสิไปพักอยู่สเปลองกาบัดนี้มาเห็นแคมป์ตรงนี้ โอเค มันดีกว่าสเปลองกาและอีกอย่างหนึ่งมันบ่ไกลจากตัวเมืองเนาะค่ะเพื่อที่จะเดินไป เพราะว่าจะพักกันที่นี่ประมาณ2หรือ3คืนเนาะค่ะบาดนี้กันนั่นแหละค่ะ ตรงนั้นพงวิไลขับมาริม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 ทะเลมาแต่ทางพูนล่ะค่ะพี่น้องคะทางเขาอันตรงใหญ่เขาตรงใหญ่มาซั่นเขาลูกใหญ่พุ่นล่ะค่ะแล้วก็มาซื้อมาแวะวิไลซื้อแวะซื้อกุ้งอยู่หันถาดหนึ่งโฟมถาดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะแค่10ยูโรไม่แพงเนาะค่ะจากสุสานมานี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะค่ะพระแม่มาเรียเนาะค่ะมาเรียเนาะค่ะเนาะค่ะแดดไม่มีค่ะ พระแม่มาเรียเนาะค่ะ เราก็ได้เดินลัดเลาะรัดเลาะนะคะ พี่น้องค่ะ อันหนทางทางมันเลี้ยวรถคดเคี้ยวคืองูนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเดินลงเขามาอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะหลังจากชมพระแม่มาเรีย พระแม่มาเรียเนาะค่ะเนาะแล้วก็เห็นเขาแล่นออกกำลังกายแต่ว่าเขาสิแล่นนำถนนเนาะค่ะแต่วิไลกับพ่อใหญ่เดินลัดเลาะค่ะลัดตัดถนนเพราะถนนมันงอคืองูนี่แหละค่ะ อันก็เลย เขามีทางลัดกันเลยพากันยางลัดเนาะค่ะเพราะว่า อากาศมันก็เริ่มจะ ไม่สว่างไสวแล้วค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องคะ อ่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่กับวิไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ขอย่างลอดเลาะลอดเลาะเพื่อที่จะไปทะลุถนนใหญ่ก่อนเด้อค่ะเนาะ ย่างลงจากเขาแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศมันมืดแล้ว ถามว่ามืดมันก็บ่มืดดอกค่ะ มันก็บ่แม่นยามมันแลงแต่ว่ามันครึ้มแล้วค่ะเฮาย่างใต้ต้นไม้พี่น้องค่ะเราเดินใต้ต้นไม้มันก็เลยดูมืดครึ้มค่ะพอกันไหมเจอกันไหมนะคะมื้อแลงกะเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งไฟในตัวเมือง กาเอธานะคะพี่น้องคะกลับไปเบิ่งไฟเนาะค่ะเนาะไปดูไฟที่เมืองเบิ่งไฟในเมืองกาเอธาค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะ